สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นุ่นก็มาพร้อมกับตัวรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถยอดฮิตนะคะ เป็นรถที่ขายดีนะคะ เป็นอันดับต้นๆของบริษัทเพชรยนต์ของเราเลยก็ว่าได้นะคะ ถือว่าเป็นรถเก๋งแบรนด์หลัก สี่ ประตูที่มีบอดี้ภายในกว้างและที่สำคัญตัวรถคันนี้นะคะ มาราคาถูกมากๆเลยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ ก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนะคะสำหรับรถที่อยู่ข้างขวามือของนุ่นตอนนี้นะคะ เป็น Toyota Corolla Altis นั่นเอง หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบหก เลยนะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป อันนี้ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ออกได้จริง อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็หากไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ก็มาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าตัวรถเข้าใหม่ก่อนล้างปรับสภาพก่อนนำมาตั้งขายนะคะ มีโครงสร้างสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะ เรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับ Altis คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ รถต้นปีจะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัวโฉม Minor Change นะ กระจังด้านหน้าของเขาเนี่ยจะทำมาจากวัสดุโครเมียม สาม เส้นแบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะสำหรับ Toyota เองนะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์หลักแบรนด์แข็งศูนย์ให้บริการมีทั่วประเทศเลยนะคะ อะไรไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน ห้ากไก่ต่อเต่า สี่เจ็ดเก้าสอง จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขากันสำหรับโฉมนี้นะคะ จะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไฟ daylight อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่มีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะสำหรับช่องสีดำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกนั่นเอง ซึ่งเดิมแท้จากโรงงาน หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ จะยังไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งเพิ่มเติมมาให้ แต่ว่าตรงนี้คุณลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของตัวล้อดีกว่านะคะสำหรับล้อเนี่ยจะได้เป็นล้ออลลอยนะคะ ตัวนี้เป็นเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นขนาด สิบหก นิ้วนะคะ เห็นไหมเป็นล้อแม็ก ห้า รูจากโรงงานโตโยต้าเลย แข็งแรงทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย มาพร้อมกับตัวยางมิชลินทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เห็นไหมตัวยางมิชลินเองถือว่าเป็นยางแบรนด์อันดับต้นๆเลยนะคะ ยางดีนะคะ ค่อนข้างมีคุณภาพเลยนะ มาพร้อมกับยางสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ถือว่าตัวยางก็ค่อนข้างใหม่ ใช้งานได้อีกยาวไกลพอสมควรเลยนะคะ นี่เราก็ดูตัวซุ้มล้อของเขาเห็นไหมน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะ เป็นสภาพโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ถัดมาที่ด้านแก้มตรงนี้ก็จะมีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านแก้มนะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของเขานั่นเอง นั่นก็คือ Duo วี วี ที ไอ นะคะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างตัวนี้นะ เวลาพับหูกระจกก็จะเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็การปรับกระจกของเขาก็เป็นแบบระบบไฟฟ้าเลย ก็จะมีปุ่มนะคะ ที่ควบคุมหูกระจกมองข้างภายในตัวรถนั่นเอง ฝาครอบของเขาเนี่ยจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะนี่เห็นไหมตัวรถก็ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ รอบคันพร้อมใช้งานเลยนะคะ ถือว่าขนาดความหนาของฟิล์มนะกำลังดีไม่หนาไม่บางจนเกินไป ไม่บดบังวิสัยทัศน์ในการใช้รถทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวกระจกทุกบานนะก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้เลยนะ เพื่อเป็นตัวยืนยันแล้วก็บ่งบอกว่าของแท้จากโรงงานนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะมือเปิดประตูด้านนอกเนี่ยจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้ที่มือเปิดประตูด้านนอกนะคะ แล้วก็มีการติดเบ้ารองมือเปิดมาให้ด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวถนอมรถนะคะ ไม่ให้เล็บเนี่ยกระแทกกับสีของตัวรถนั่นเอง ดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับตัวภาพรวมด้านข้างเห็นไหมคะว่าคมสามเหลี่ยมด้านข้างของเขาเนี่ยอยู่ครบเลย สีของตัวรถสีเดิมนะคะ สีเสมอกันทั้งคันเลย ไม่มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงาน และก็ไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะสำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สเลยนะ เชื้อเพลิงที่ใช้ของเขาก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายดีกว่าสำหรับไฟท้ายของโฉมนี้ของเขาก็คือจะเรียวยาวตั้งแต่ด้านแก้มมาเลยนะคะ มาจนถึงด้านท้าย มีจะได้ไฟท้ายที่เป็นหลอด แอล อี ดี เห็นไหม มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยนะคะ อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยนะ มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้าย ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนรุ่นของเขา นั่นก็คือ Corolla Altis นั่นเอง ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียม แล้วก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะ ด้านล่างนะคะที่กันชนด้านท้ายเนี่ยจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ ให้ถึง สอง จุดเลย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำการเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองเนาะนี่แล้วก็ดูกระจกบานด้านท้ายนะ มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้าให้เรียบร้อย พร้อมใช้งาน มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถ ตัวนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติเหมือนกันนะคะ ต่อไปเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะอ่าก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับโฉมนี้นั่นเอง รีโมทกดไม่ติดแสดงว่าถ่านหมด <laughs> มาแต่ว่าเปิดได้สองวิธีเลย เปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะคะมาเข้ามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็ถือว่า Altis เองอ่ะเป็นรถที่ถือว่าเป็น body ภายในคือกว้างมากนะคะ เก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลยเนาะเปิดมาดูด้านล่างกันนะสำหรับด้านล่างก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแม่แรงสามสิ่งนี้มีไว้ให้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะคะ มาต่อกันในส่วนของโครงสร้างด้านล่างกันนะคะ เห็นไหมรอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมนะคะ สีเสมอกันเลยเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ฝั่งนี้ก็รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบ ไม่ต้องห่วงเรื่องชนหนัก เรื่องจมน้ำและเรื่องน้ำท่วม สิ่งเหล่านี้เราไม่นำเข้ามาขายอย่างแน่นอนนะคะ มาต่อกันในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ก็ตัวน็อตเนี่ยสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้ดูชัดๆใกล้ๆกันไปเลยนะคะ ว่าฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ ซึ่งเป็นตัวยืนยันได้เลยนะคะ ว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชน ไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายหรือว่าถอดไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวโครงสร้างนะคะ ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของออปชันภายในกันไป สำหรับภายในของ หนึ่งจุดแปด ตัว E ของโฉมนี้นะคะ ก็ภายในของเขาเนี่ยจะเป็นการตกแต่งสีดำตกแต่งด้วยสีเบจก็คือจะเหมือนกับ หนึ่งจุดหก ตัว G เลยนะคะ แต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือจะเป็นในส่วนของขนาดเครื่องยนต์นั่นเอง มาเข้ามาดูเลขไมล์กันดีกว่าเนาะสำหรับตัวรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ ไม่มีเขี่ยไม่มีกอไมล์แต่อย่างใดเลยนะคะมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวรถคันนี้เนี่ยมีแอร์แบ็กให้ด้วยจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองนะคะ ถัดมากันต่อที่คอนโซลตรงกลางนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียง ซี ดี นะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของช่องเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ ระบบแอร์นะ จะเป็นแบบอนาล็อกเลย ปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิ อันนี้คือปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพเบาะก็คือหนังยังตึงอยู่นะคะ ยังเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันไป สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ Altis เนี่ยถือว่าเป็นรถที่มีบอดี้ภายในกว้างนะคะ นั่งได้สบายเลยนั่งเหยียดเท้าได้สบายเลยเนาะระยะห่างระหว่างตัวเบาะแถวหน้าและแถวหลังเนี่ยคือค่อนข้างกว้างนั่งได้สบายเลย ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยคือนั่งสามคนได้แบบสบายๆเลยนะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะค่อนข้างสะอาดเลยทีเดียวนะ อันนี้คือยังไม่ได้ปรับสภาพเลยคือสภาพดีมากๆนะ เพดานด้านบนก็สะอาดเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยเลยถือว่าเจ้าของคนเก่าเขาดูแลรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สุดท้ายที่นุ่นจะพาไปดูเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าไปเราไปดูกัน มาดูพร้อมๆกันเลยว่าโครงสร้างแล้วก็ตัวเครื่องยนต์รถที่เราคัดเข้ามาขายในแต่ละคันนะเป็นอย่างไรกันบ้างนะมาเข้ามาดูเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะเครื่องยนต์เดิมแห้งสนิทเลยนะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดอันนี้สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้นะคะตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะคะตัวน็อตสีเดิมนะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับไล่มาจะเป็นในส่วนของตัวน็อตแก้มก็สีเดิมเช่นเดียวกันเมนอาร์ที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะมาจนถึงในส่วนของตัวคานด้านซ้ายนะนี่คานซ้ายเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะเมนอาร์ฝั่งนี้ก็อยู่ครบอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวคานด้านหน้านะคะคานหน้าเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะสัญลักษณ์ต่างๆที่มาจากโรงงานพวกนี้คืออยู่ครบเลยนะคะถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวคานด้านขวานะนี่คานขวาก็เดิมแท้จากโรงงานเหมือนกันนะคะแล้วก็น็อตแก้มฝั่งด้านขวาน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาทุกอย่างสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้นะคะเพื่อเป็นตัวยืนยันและบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานเลยแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงเห็นไหมคะว่าสภาพดีสมบูรณ์น็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลยแล้วก็สติกเกอร์สามจุดไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์โรงงานสติกเกอร์มอกและสติกเกอร์สีสามจุดก็ยังอยู่ครบนะคะอันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าตัวรถทุกคันที่เรานำมาตั้งขายนะจะต้องไม่มีการชนหนักไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะคะตัวเล่มทะเบียนอันนี้คือตรวจสอบได้ทุกคันนะคะไม่มีชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะ อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis คันนี้นะ หนึ่งจุดแปด ตัว E เป็นปี สองพันสิบหก ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจก็แคปหมายเลขทะเบียนติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะก็บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะเปิดทำการทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับตัวรถตอนนี้จอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะก็ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปดแยกที่หนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะก็ ดูคลิปจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนุ่น แล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ทำคลิปออกมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะนุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ